13 กันยายน 2565 เวลา 11:42 นาที ผมอยู่ที่ตลาดพรานนกนะครับคุณผู้ชม เอาบรรยากาศล่าสุดของตลาดพรานนกมาให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับ วันนี้วันอังคารนะครับคุณผู้ชม ตลาดนี้มีร้านเก่าแก่เยอะเยอะเลยนะครับคุณผู้ชม กับข้าวตักถุงเท่าไหร่พี่ อย่างนี้ตักถุงเลย
ปลาเข็งถุงละ50ค่ะ
อ๋อ250นะพี่นะ ก็ มีร้านก๋วยจั๊บร้านเก่าแก่อยู่ อีกร้านนะครับร้านเฮงรสเด็ด ร้านเก่าแก่ จะบอกว่าขายมา70 กว่าปีแล้วนะครับเฮงรสเด็ด เคยซื้อไปกินแล้วครั้งอร่อยมากเลย สวัสดีครับเถ้าแก่
อ่า
ร้านเฮงรสเด็ดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ขายมา70 กว่าปีแล้วนะร้านนี้ เคยซื้อไปกินครั้งหนึ่งแล้วอร่อยมากเลย
ขายมานานนะขายแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่
ครับโอ้โหขายนานแล้ว70 กว่าปีเลยนะ อร่อยมากเลยร้านนี้
60ครับ
ขายมายาวนาน
แค่มา
โอ้โห
นี่มาถ่ายอะไรอ่ะ
ถ่ายดูเร็ว
ถ่ายทั่วๆไปอ่ะ
ทั่วๆเปาเนี่ยไปในตลาดนะครับ
เมื่อก่อนนั้นเคยมาเที่ยวหนึ่งแล้วเนี่ยนะ
ใช่ใช่
อืม
อร่อยมากเลยผมซื้อไปกินตอนนั้นอร่อยมาก
อืม สูตรโบราณนะ
ครับผม
โอ้ยสมัยก่อนนั้นเนี่ยหาบ
หา หากินยากนะแบบนี้เนาะ
ตอนนั้นหาบขายนะที่พ่อ
หาบเลยครับ
ก่อนนู้นนะเมื่อสมัย
โอ้สมัยตั้งแต่เลิก
60 กว่าปีแบบยังไม่มีรถเข็นเลยเขาต้องหาบขายกันแล้วนะ
ครับผม อืม นี่ก็ยังใช้ถังไม้อยู่เลยนะ
พิเศษ แล้วก็ พิเศษ ส่วนมากต้มจนเปื่อย
ครับผม
นิ่มๆ เสร็จแล้วนะเสร็จแล้ว
เอาบรรยากาศล่าสุดให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับคุณผู้ชม ตลาดพรานนกมาทุกครั้งผมก็รู้สึกชอบนะตลาดนี้ เป็นตลาดที่เก่าแก่มาก คุณผู้ชมที่อยู่เคยอยู่แถวนี้ก็ฝากคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ เป็ดไก่ เป็ดตัวเท่าไหร่เท่าแก่ เป็ด
340
340 บาทเนาะ แล้วไก่อะครับไก่ตัวเท่าไหร่ครับ
ไก่ตัวละ 200
200เนาะอ๋อ
ตัวนี้ไก่มันขึ้นอยู่ แต่ก่อนขายอยู่180
อ๋อ อืม
เอาจ้ะ
ใส่หมู
นี่นั่งเลยค่ะนั่งค่ะ
พาคุณผู้ชมเดินดูภาพรวมๆนะครับคุณผู้ชม ตลาดพรานนกในปัจจุบันวันอังคารที่ 13 กันยายน 2565
แก้วอะไรนะก่อนที่มันจะแตก แล้วตังค์ไม่คิดค่าแก้วไปเท่าไหร่
เย็นตาโฟ ลุงวัน โอ้โห ลุงแก น่าจะ70-80แล้วเนี่ย ก๋วยเตี๋ยว ร้านนี้อร่อยมากนะครับเย็นตาโฟลุงวันคุณผู้ชมถ้าอยากชมคลิป เข้าไปชมใน ช่องอานนท์กินก๋วยเตี๋ยวนะครับคุณผู้ชมผมกินไป2 ชามอร่อยมากเลยก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ เย็นตาโฟลุงวันนะ ผมสั่งต้มยำกับ เล็กต้มยำกับเล็กแห้ง อร่อยมาก
นะครับอย่าเพิ่งเชื่อผม นะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมลองแวะมาชิมกันสักถ้วยหนึ่ง ว่าเฉาก๊วยแท้นั้นอร่อยจริงหรือเปล่านะครับเฉาก๊วยชากังราวนะครับเป็นเฉาก๊วยแท้
เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปเดินดูร้านค้าริมถนนนะครับคุณผู้ชม
แท้เหลือมีเฉาก๊วยเทียมด้วยเหรอ ถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นะครับไม่ว่าจะมี
น้ำอ้อยเกล็ดหิมะไม่ผสมน้ำตาล 20-30 แม่ค้าขวด20 บาทใช่ไหมแม่ค้า
จ้า20 บาท2 ขวด 50
กินสักขวดเหรอสิ
เอาเท่าไหร่จ๊ะ
ขวดเดียวครับ เดี๋ยวเปิดเลยแม่ค้าเปิดเลยกินเลย ไม่ต้องหลอดหรอกไม่หลอดไม่เอากินเลยมัน
วาง
ขอบคุณครับ
ช่วงนี้ต้องอยู่ที่นู่น
20 บาทนะ โอ้ขันกันสดๆเลยเนาะ ไม่กล้าฝากทิ้งเลยนะนี่นะ กินก๋วยเตี๋ยวไป2ถ้วยแล้วก็ตามด้วยน้ำอ้อยอีกขวดนึง อิ่มเลยผม เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเดินดูรอบนอก ตลาดพรานนกนี่มาทุกครั้งก็รู้สึกประทับใจมากๆนะครับคุณผู้ชม ผมเลยรู้สึกประทับใจตลาดนี้มันเป็นตลาดที่เก่าแก่แล้ว พ่อค้าแม่ค้าก็ดูแบบ อัธยาศัยดีนะยิ้มแย้มแจ่มใสดีนะครับคุณผู้ชม
ตรงไหน
หลายๆท่านที่เคยมาและอยู่แถวนี้ฝากคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ฝากคอมเมนต์ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ ตลาดพรานนกในปัจจุบัน ไม่รู้ว่าสมัยเมื่อ 20-30 ปีก่อนว่าจะเป็นยังไงนะ ผมจะเดินไปจบคลิปตรงแยกพรานนกนะครับคุณผู้ชม ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ติชมเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับอยากให้ผมไปเดินที่ไหนคุณผู้ชมก็คอมเมนต์มานะถ้าผมพร้อมผมสะดวกผมก็จะไปให้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะ ถ้ายังไม่พร้อมยังไม่สะดวกก็เอาติดไว้ก่อน แยกพรานนกนะครับ ข้ามฝั่งไปก็มีอีกตลาดหนึ่งนะครับ แต่รู้สึกว่าเขาจะขายช่วงเช้าๆนะ ถ้าไปกลางวันตอนนี้ ไม่ค่อยมีพ่อค้าแล้ว แยกพรานนก ขอจบวิดีโอไว้ตรงนี้นะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ